อ่ะ เนี่ยจะสาธิตวิธีการประกอบ หัวข้อต่อ iFit อ่ะ เสียบเข้าไปกี่วิ
สิบวิครับ
สิบวิ
แล้วดึงออกเลยครับ
อ่าดึงออก แล้วก็ประกบเลย
กดเลยครับ
เสียบให้มาถึงเส้น
ครับ
โอเคถือไปประมาณยี่สิบวิ
ครับ โอเคครับ
โอเคสวย ฮิตต้องเอาไม่ฮิต เนี่ยสวย โอเค นี่ครับเป็นให้มันนูนขึ้นมาอย่างนี้นิดนึง
ให้เส้นมันติดกัน
สวย อืม
ให้ขอบมันชนกัน
ใช่ ข้างในก็จะเป็นลักษณะนี้ สวย เพื่อที่เราจะเอา หัว iFit เนี่ยอะแดปเตอร์เนี่ยมาเสียบเข้าตรงนี้ นี่ อะแดปเตอร์เสียบเข้านี่ต่อท่อ โอเค
ไอฟิต
ขอบคุณช่างเอบัวทองสาธิตนะฮะ
ครับผม
ช่างโจ้
ช่างท่อไอ้ช่างท่อ
โมดิฟาย ทั้งระบบจบที่ผม
โดนกระโดดที่